สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พอดีเฮาก็เป็น นักข่าวมาจากช่องร้อยเท้านะครับ เพราะว่าอันร้อยเตอร์ของเจ้าเขาเจ้าแบ่งปันมาให้ช่องร้อยเท้าเฮา มื้อนี้เฮาช่องร้อยเท้าเฮาสิได้มา สัมภาษณ์กับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ ชีวิตเพิ่นน่าอิจฉาน่าอิจฉาเพิ่นร่ำรวยร่ำรวย เพิ่นอยู่จังใดใช้ชีวิตแบบใด เพิ่นถึงได้โด่งดังมีคนติดตามหลายช่องไร่เท้าของพวกเฮามื้อนี้ก็เลยได้เดินทางมาถึงทีแล้วเดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสิพาไปพบพบพ้อกับ ผู้หญิงคนนั้น รอสักครู่ตามมามาฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นยืนอยู่ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ขนาดทรงผม ทรงผมเพิ่นก็เป็นทองเป็นเงินเป็นทองเนาะแม่ปาดเพิ่นเพิ่นครับยืนอยู่พุ่นแหม แอคชั่นอยู่ปาดเพิ่นมาเบิ่งสงสัยเพิ่นจะเฮ็ดหน้าเป็นพันๆไร่เพิ่นล่ะเดี๋ยวช่องร้อยเท้าของพวกเฮาสิได้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวตามมาครับพี่น้องตามมา คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง
คะ
ครับเชิญเชิญทางนี้นะครับเชิญทางนี้นะครับป๊าด
จังไดคะ
ดูครับดูครับพี่น้องเอาเอาเข้ามาใกล้ๆนะครับ ขออนุญาตยืนตรงนี้นะครับสองร้อยเท้านะครับเพิ่นแบ่งปันลิขสิทธิ์จากช่องร้อยเตอร์ให้มาสัมภาษณ์คุณผู้หญิงนะครับว่า อันคุณผู้หญิงโด่งดังอยู่ในโลกโซเชียล เห็นว่ามีเงินเป็นเป็นหลายๆพันๆล้าน อันใช้ชีวิตจังใดกินอาหารแบบใดจังสีนะเอาขอถามก่อนเรื่องสุขภาพกินอาหารมักอาหารอีหยังครับ
ตำบักหุ่งโอ้ยเนาะฮือ
<laughs> ขอโทษขอโทษ
ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกจ้า
ป๊าด ท่านผู้ชมครับเพิ่นก็บ่กินต่างบ้านต่างเมืองเฮาดิตำบักหุ่งใส่ปลาแดกปะนะเพิ่นจังเฮ็ดจังขึ้น เพิ่นเฮ็ดไหนคือจังมีเงินมีลำเอาเรื่องครอบครัวเป็นไดครับสามี ลูกๆเป็นอ่าอยู่จังไดครับ
ต่างคนต่างอยู่จ้ะเพราะว่ารวยไหมจ้ะต่างคนต่างไปใส่เงิน
โอ้ป๊า
เพราะว่า มาถึงมาอยู่นำกันมันก็สิใส่ประหยัดเนาะเราก็เลย แยกย้ายกันไปใส่เงินจ้ะ
ป๊า ต่างคนต่างอยู่สามีเป็นคนเอางานเอาการบ่ล่ะครับ
บ่เอาเลยจ้ะ
เจ้าเว้า
เอาแต่เงิน
เจ้าเจ้าเว้าจังซั่นเด้อห่าเที่ยเพิ่นเจ้าอันอันห่าเที่ยสามีฮู้เพิ่นเนี่ยเจ้าไปเว้าแบบนี้บ่ได้เด้เพิ่นสิเสียใจ
โอ้ยเราบ่เสียใจดอกเพราะเป็นคนหน้าด้านจ้า
บ่ได้เด้ระวังเพิ่นอันสิเอาบักกอกสับหัวเจ้าดิคันเจ้าเว้าจังซี่เพิ่นสิเอาบักกอกทังเอาละเด้เนาะเอาบ่ได้ไปเว้าเอาบ่ต้องไปเว้าเว้าเว้าเรื่องอื่นเว้าเรื่องอื่นเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์แหน่อ่า ใช้ชีวิตแบบสุขสบายนี่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างบ่
โอ้ยไปทุกอาทิตย์จ้า
อะไป
ไปทุกอาทิตย์เลย
ไปทุกอาทิตย์ปะนะไปประเทศไหนครับ
ไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์จ้า
มันอยู่ใกล้ๆอันสวิตเซอร์แลนด์บ่สวิตเซอร์แลนด์
โอ้อยู่เลาะๆกันล่ะจ้า
ป๊าดพี่น้องครับ เพิ่นไปอาทิตย์ละสุอันอาทิตย์หนึ่งไปสองเที่ยไปสวิตเซอร์แลนด์พะนะเอ้ยมาเป็นตาดีแท้แกไปกินข้าวแลงบ่ครับ
ไปกินข้าวแลงจ้า
ว่าแล้วการใช้จ่ายเงินนี่ใช้จั่งใดมีเงินรายได้เข้าจั่งใดใช้จั่งใด
เฮ็ดนาเป็นหมื่นไร่พู้นล่ะจ้า
ป๊าด
เพราะว่าให้ ให้คนเฮ็ดนาให้บัดทีนี้ขายข้าวได้ปีละสิบล้านจ้า
ล้านพู้นเดะ
บัดทีนี้ธุรกิจอีกอันหนึ่งก็เลี้ยงงัวแหมจ้า
ป๊าด เลี้ยงฮอดงัวแหมครับ เพิ่นขนาดผู้งามเพิ่นยังเลี้ยงงัวเดะพี่น้อง เลี้ยงงัวหลายบ่ครับ
หลายล่ะจ้า ปีหนึ่งก็ขายออก ปีละสามสี่ร้อยโตพู้นล่ะจ้า
แสดงว่ารายได้การเงินนี่เข้ามานี่อาทิตย์ตกตกตกเอาเอา
บ่แม่นอาทิตย์จ้าเป็นมื้อโลดเอาไป
เอาตก เอา มื้อละจักบาทครับถามหน่อยครับ
โอ้ยเนาะฮือ มื้อละพันล้านล่ะค่ะ
ผมเริ่มสิบ่เชื่อแล้วเดะครับ เขาหมื่นไร่เพิ่นได้สิบล้านบัดนี้ได้เงินมื้อละหมื่นล้านอย่าเว้าแรงสงสัยสิพ้อผีบ้าแล้ว สงสัยสิพ้อผีบ้าแล้ว
เป็นหยังคะ อิจฉาฉันบ่ค่ะ
เอา เอานั่น คุณหมอจิตเวชมาพอดี แม่นว่านั่น โอ้ย หาผู้หญิงเสืออันใส่อันผมสีส้มบ่ครับ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว